เต็มระบบบอกแล้วอย่าเล่นกับระบบครับริวนะครับทบต้นทบดอกจัดให้ตามคำขอจัดให้ตามคำโม้ของกัปตันแล้วเสียดายนะครับเมื่อวานไลฟ์สดอยู่ดีๆไลฟ์ตัดนะครับโอ้โหเย็ดคุกนะครับ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับวันนี้จ่ายค่าอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว 18 นาฬิกาเดี๋ยวจะมาเจาะลึกให้ พร้อมกับแนวทางฟุตบอลที่น่าเชียร์ประจำค่ำคืนนี้นะครับพระเอกใหญ่ยังอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเดี๋ยวเจอกันใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไปเลยนะครับ 18 นาฬิกาวันนี้มาเจาะลึกให้ทุกคู่ทุกสนามสำหรับวันนี้นะครับเอาไปก่อนเลยออเดิร์ฟร้อนๆที่กัปตันส่งตรงจากเตาวันนี้นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับมิดทิแลนด์ครับทีมแกร่งจากเดนมาร์กวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านสโลวานบราติสลาวาทีมแกร่งอีกหนึ่งทีมอีกทีมแกร่งอีกหนึ่งทีมจากทางด้านสโลวาเกียนะครับก็ต้องบอกว่าด้วยผลงานเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ชื่อชั้นเนี่ยมันพอๆกันอยู่แล้วล่ะในเวทียุโรปนะครับในลีกผลงานที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะมาด้วยกันทั้งคู่ และวันนี้มาเจอกันในเวทียุโรปผมบอกเลยเลยว่าค่อนข้างที่จะคู่คี่สูสีแต่สิ่งหนึ่งที่ ผมเองเนี่ยกัปตันค่อนข้างที่มั่นใจเลยนะครับมิดชิดแลนด์เนี่ยเวลาได้เล่นในบ้านเนี่ย นะครับในการลงทุนเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมั่นใจด้วย และวันนี้คู่สองหัวหอกเนี่ยวันนี้โอลิเวียร์โซเลเซนและทางด้านอดัมบุซา ฟิตจัดนะครับพร้อมเลยนี่คือคู่กองหน้าอันตรายมากนะครับอ่ะแล้ววันนี้นะครับเมื่อมองดูจากศักยภาพนะครับข้อมูลที่ผมได้รับมาตอนนี้นะเอาไปสั้นๆเลยนะครับเดี๋ยวเสียเวลานะครับ วันนี้กระซิบข้างๆหูเบาๆว่านะครับมิดทิดแลนด์ดินแดนศิวิไลครับ ส่วนบทวิเคราะห์แบบเต็มรูปแบบเดี๋ยววันนี้ 18 นาฬิกาจ่ายค่าเน็ตมาเรียบร้อยแล้ว เจอกันครับ วันนี้มิดทิดแลนด์ออเดิร์ฟร้อนๆส่งตรงจากเตาครับ